ออกรถป้ายแดงหรือออกรถมือสองอย่างไหนดีกว่ากันคำถามนี้ครับเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ถ้าสำหรับตัวผมนะให้เลือกผมเลือกออกรถมือสอง เพราะว่าอะไรครับก็คือข้อแรกเนี่ยออกรถป้ายแดงเนี่ยดีไหมดีแต่ว่าเรามานึกถึงว่าเวลาขายต่อเนี่ยมันจะขาดทุนเยอะคือแบบออกไปปีสองปีเนี่ยขาดทุนแน่นอน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ออกรถมือสองเวลาเราขายต่อเนี่ยมันจะไม่ขาดทุนเหมือนป้ายแดงเพราะคนที่รับช่วงขาดทุนเยอะๆไปแล้วก็คือป้ายแดงนั่นเองแต่ก็แล้วแต่นะครับถ้าบางคนไม่ซีเรียสบอกว่าฉันซื้อมาใช้ฉันไม่ได้ซื้อมาขายใช้ยาวๆเลยสิบปียี่สิบปีหรือไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเรื่องการขาดทุนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาความสบายใจเป็นหลักก็ออกรถป้ายแดงได้เลยนะครับแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็ประหยัดเงินตรงนั้นเนี่ยมาเป็นเงินลงทุนต่อยอดธุรกิจทำธุรกิจอย่างอื่นต่อไปได้อันนี้ก็คือในเรื่องของการขาดทุนอย่างที่สองคือการสึกหรอแน่นอนว่ารถป้ายแดงเนี่ยรับประกันสามปีแสนกิโลเมตรก็เป็นของใหม่ของใหม่ยังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับดีกว่าของมือสองแต่ว่าของมือสองปัจจุบันเนี่ยอย่างรถที่เต็นก็มีการรับประกันหลังการขายเหมือนกันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจแล้วก็ปีรถแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆบางช่วงก็รับประกันหนึ่งปีสองปีสามปี หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น กิโลแล้วแต่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก่อนส่งมอบเราก็จะตรวจเช็คให้ใหม่พร้อมอยู่แล้วเช่นยางเก่าอ่าถ้ายางเก่ามากใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยสี่เส้นนะครับแบตเตอรี่เก่าก็เปลี่ยนให้ใหม่อะไรเสียเราเปลี่ยนให้ใหม่ตรวจเช็คให้แบบอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสึกหรอหรืออะไรเนี่ยมันก็น้อยลงก็แล้วแต่ครับว่าใครจะเลือกออกรถป้ายแดงหรือออกรถมือสองก็แล้วแต่คุณเลยส่วนข้อสามเนี่ยนะครับดอกเบี้ยอ่าบางคนบอกว่าดอกเบี้ยรถมือสองเนี่ยมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงผ่อนแพงกว่าป้ายแดงแต่ว่ารถป้ายแดงเนี่ยมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหมรถป้ายแดงนะครับบางคนไม่รู้นะว่ามีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่เขาบวกไปในราคารถแล้วเขาไม่ได้มาบวกในค่างวดเช่นราคารถ ห้าแสน ที่โชว์รูมจะขายก็คือ ห้าแสน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน นั่นเองคือบวกไปกับราคาตั้งต้นแล้วแล้วก็เวลาคิดค่างวดเนี่ยก็จะไม่มีแวตนะครับเพราะเขาบวกไปแล้วไงแต่บางคนเขาไม่รู้คิดว่ารถป้ายแดงไม่มีแวตเนี่ยไม่ใช่นะก็คือมันมีแวตแต่รวมไปกับค่ารถอยู่แล้วส่วนรถมือสองเนี่ยแวตจะไปรวมกับค่างวดเช่นรถ ห้าแสน ผ่อนเดือนละหมื่นก็คูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แค่นั้นเองคือไม่ว่าป้ายแดงหรือมือสองอ่ะมีแวตทั้งคู่ข้อสามป้ายแดงก็ลูกค้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยแต่มือสองลูกค้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เหมือนกันและยังสามารถจัดเกินราคารถนำเงินกลับไปลงทุนต่อเช่นรถราคา ห้าแสน นะครับป้ายแดงก็ ห้าแสน ศูนย์บาทได้แต่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยสามารถจัดได้ถึง ห้าแสนห้าหรือ หกแสน จัดเกินราคาที่เต็นท์ขายสามารถนำเงินสมมติเราจัดไป ห้าแสนห้า ลูกค้าจะได้เงินคืน ห้าหมื่น จัด หกแสน จะได้เงินคืน หนึ่งแสน เอาเงิน หนึ่งแสน เนี่ยไปลงทุนค้าขายต่อยอดธุรกิจอย่างอื่นได้ส่วนป้ายแดงทำไม่ได้นะครับแบบนี้ออกรถศูนย์บาทได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะส่วนใหญ่ก็ต้องมีเงินดาวด้วยนะครับถ้าออกรถศูนย์บาทคือลูกค้าเครดิตดีจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเลยว่าจะออกรถป้ายแดงหรือรถมือสองก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ถ้าสำหรับผมเกิดมาก็ยังไม่เคยออกรถป้ายแดงเลยแน่นอนครับก็ต้องเลือกรถมือสองแน่นอนนะครับและใครที่กำลัง มองหารถมือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ เก๋งกระบะตู้ ญี่ปุ่นยุโรปนะครับ ก็เรียนเชิญเข้ามาเลือกชมที่เต็นท์เราได้เลยนะครับ ทีเคออโต้คาร์ สอง รถมือสองคุณภาพดี อนุมัติไว เต็มใจให้บริการ มีรถสวยให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คัน อยากได้คันไหนมาเลือกได้เลย